อ่ะโฟร์ทจ๋างานเดี่ยวงานแรกเลยวันนี้มาสวนฉายเดี่ยวเป็นไงบ้างความรู้สึก
ครับ ดีใจครับที่ตอนแรกนึกว่าจะมีคนมาดู
อ่ะเออ
ก็ แต่ว่ามีคนมามาอยู่ครับก็รู้สึกดีใจมากๆขอบคุณมากครับ
ถ่อมตัวนะเราอ่ะ ปกติเราจะออกงานคู่พอพอไปต้องเป็นงานเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตเป็นไงรู้สึกเหงาเหงาไหม
อ่าไม่เหงาแต่ว่าเป็นอีกเขาเรียกว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งดีกว่าใช่ได้มาลองแบบชายเดี่ยวครั้งแรกอะไรเงี้ยก็รู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นกว่าอยู่คู่ครับแต่
moment หนึ่ง อ่า อืม
เออ
ว่าก็รู้สึกดีที่แฟนคลับมา
เออวันนี้ได้
ได้แอบถาม
ปกติว่า
ได้คุยอะไรกับเขาไหมคะว่าเออวันนี้จะมาคนเดียว
กับ น้องเจมีไนน์
อ่าไม่ได้คุยครับสงสัยหลับอยู่ตอนนี้
อ่า
เขาแอบมี
ปกติ
<laughs>
ให้กำลังใจไหม
ปกติเวลาเราออกงานมันจะมีรูปคู่เนอะเวลาโยนส่งมุกกันอะไรกันเนี้ยโดยที่รูปของเขาไม่มารู้สึกเหงาเหงาไหม
อ่าส่งมุกกับตัวเองครับ
อ่า
เออ ก็เล่นคนเดียวเต้นคนเดียว
โบ๊ะบะ
เรียวไป
ไปเลย
ใช่
เลย
ตัวเอง
ก็เต้นคนเดียวไปเลยบนเวที
เออชิวๆอยู่แล้ว
ชิลๆอยู่แล้วครับ
<laughs>
สามารถจ้างได้ครับแต่ว่าถ้าจะดีก็คู่ก็ได้ครับ
เออ
อ่าเมื่อกี้บอกว่าเขาเป็นคนแกะท่าให้
เออ
อะไรครับ
เขาเป็นคนแกะท่าให้เหรอ
อ๋อใช่ผมไปดูในไอจีเขา
อ่า
ใช่แล้วผมก็เต้นตาม
อ่า
อืม
แต่ว่าอาจจะไม่ได้เท่าเขา
ไม่เป๊ะเออ
ใช่ครับ
เป็นไงช่วงนี้ยังทำงานแบบ
งานหนักเออไม่หยุดเลย
ทุกวันอยู่ไหมฮะ
ครับก็
เจ็ดวันต่ออาทิตย์อยู่ไหม
ครับก็มีมีครับ
โอ้โทษดู
มีเรื่อยๆครับ
ดูกล้องลงเออเป็นไงฮะกับการทำงานเจ็ดวันอาทิตย์หนึ่งไม่มีวันหยุดแทบไม่มีวันหยุดเลย
อืมอืม อืม
อ่าสนุกครับสนุกมากครับใช่ครับหาตังค์ครับ
เออ
อ่ะจริงเรามี
เออ
energy สูงขนาดนั้นเลยเหรอโฟร์ท <laughs>
ทำงานหาตังค์ครับ ใช่ครับ เป็นวัยรุ่นสร้างตัว
เออเรามี passion จะ
อ่าไปไปก็ตั้งตัว เออเรามี passion ยังไงเออเรามี passion
เอาไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับเป้าหมายของผมคือเอาไปเลี้ยงดูพ่อแม่ครับไม่อยากให้พ่อแม่ทำงานอยากเลี้ยงดูพ่อแม่
ยังไง
เออ
ได้
อ่า
ก็คืออยากให้อยู่เฉยๆเลยแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยง
ใช่ครับเดี๋ยวนอนอยู่เฉยอยู่ที่บ้านแล้วเดี๋ยวไปเอง
เออ เอ
เออ
อ
ใช่
อย่างเราทำงาน
เออ
เรามีเป้าหมายอย่างนั้นเลยเหรอโฟร์ท
หนักขนาดนี้
ใช่เป้าหมายของผมชัดเจน
เออ
มีโอกาสได้คุยกับคุณพ่อกับแม่คุณพ่อคุณแม่บ้างไหมว่าเออเรามีเป้าหมายอย่างนี้ได้อะไรเงี้ย
อ่าไม่ได้คุยครับ
เออทำไมเราถึงไม่ไปบอกเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเขาก็เออว่าเราเออเราอยาก
เขินครับเขิน
เอ้า
เขิน
เขิน
เออแต่เขาก็ไม่รู้เนาะ
เออ
เขาก็ไม่เขาน่าจะรู้แล้ว
เออจริงๆเขาเป็นห่วงไหมเราเราทำงานหนักขนาดนี้แบบเด็กอายุสิบแปดปีเองแต่ว่าทำงานเยอะมาก
<laughs>
อ่าเป็นห่วงนะครับ ไม่น่าเป็นห่วงเขาบอกว่าดีแล้ว
อ่า
อืมอืม
ใช่ครับจะได้แบบจะได้ฝึกจะได้เก่ง
อ่าปกติเขาดูแลเรายังไงเวลาอยู่ที่บ้าน
ๆเขาดูแลครับอ๋อถ้าเป็นแม่ก่อนแม่ก็จะคอยแบบเวลากลับมาจากบ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยเช็ดหน้าให้เช็ดเครื่องสำอางให้อะไรเงี้ยครับ
อ่า
อืม
ส่วนพ่อก็จะคอยขับไปส่งนู่นนี่นั่น
อ่าอย่างเรื่องอาหารการกินอะไรเงี้ยเขาบำรุงเป็นพิเศษไหม
อาหารการกินเหรอไม่ครับผมกินเองครับ
อืม
หากินเอง
หากินเองด้วย
ใช่เขาให้หากินเอง
อย่าง อย่างนั้นตอนนี้เองเขารู้ไหมว่าแบบเอ้ยเราคือซูเปอร์สตาร์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทุกทางอ่า
โอ้โหอย่าใช้คำว่าซูเปอร์สตาร์ผมเลย
เอออ่ะเราดังแล้วเราดังแล้ว
เออ เราดังแล้วเราดัง
มากอะไรอย่างเงี้ยมีแฟนคลับ support เยอะ
อะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่เขารู้ไหม
เออ
ครับ
เขารู้ไหม
อ่าครับเขารู้ครับ
เออ <laughs> เราดูเขินเนาะ
อ่าคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่มี
เขิน
เออ
แฟนกลับไปด้วยเลยไหมตอนนี้
ครับใช่แม่ก็ดูแต่ผม TikTok แม่ก็ขึ้นแต่หน้าผมครับ
เออเวลาเราไปไหนมาไหนกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแบบมีแฟนคลับเข้ามาทักทายไหมโฟร์
เออ
อ่าหมายถึงทักทายพ่อแม่ครับ
ทักให้เรา
ทักทายเราทักทายพ่อแม่อะไรเงี้ยทักทายครอบครัว
ต่อหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีครับเวลามาเดินห้างอะไรเงี้ยไปเดินกับแม่อะไรเงี้ยก็จะมีคนมาขอถ่ายรูป
อ่า อ่า
เขาดีใจไหมวันนี้แบบลูกเราแบบสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออมา
เขาน่าจะดีใจอยู่นะแต่ว่าเขาไม่ไม่แบบเขาไม่ได้ไม่แสดงออกครับ
ไม่แสดงออก
อ๋อ
ผมผมไม่ค่อยพูดอะไรพวกนี้กับ
อ่า
คนในครอบครัวครับ
เออ
ค่ะจริงๆคือพอมันมีงานเยอะอย่างนี้เราวางแผนการเรียนด้วยยังไงอะครับเพราะเดี๋ยวก็จะต้องแบบเรียนแล้วใช่ไหม
อ่ะอีกหนึ่ง
อ๋อใช่ครับก็ต้องจัดการดีๆครับการบริหารสำคัญอ่าเขาเรียกอะไรการบริหารเวลาที่สำคัญมาก
เออเออเปิดเทอมเมื่อไหร่นะคะ
เออ
เปิดเทอมน่าจะสิงหาประมาณ
สิงหาใช่ไหมคะ
เดือนแปดครับ
คือเข้ามหาลัยแล้ว
อันอันนี้ที่เราแบบว่า
หลายๆคนชื่นชมเนาะ
ยงชื่นชม
สามารถที่จะ
กับคณะที่เราเข้าได
โอ้โหขอบคุณครับ
้
เออทำไมเราตัดสินใจเลือกนิติศาสตร์อ่ะ
จริงๆแฟนคลับเนี่ย เออจริง
อ่าที่จริงมันไม่เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ครับตอนแรก
อ่าอ่ะยังไงเราคิดยังไงตอนแรก
อ่ะ
ตอนแรกอยากเข้าเศรษฐศาสตร์ครับ
อ่าเศรษฐศาสตร์
อ่า
เออแต่
อ๋อ
หนูมันเครียดเลยนะหนูมันเครียด
ว่า ไม่ใช่ไม่ใช่เครียดครับ ว่า <laughs> พอดีเศรษฐศาสตร์เนี่ยผมสมัครไปเศรษฐศาสตร์แล้วมีนิติด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มาแล้ว
อ่า
อ่า
ก็สมัครเศรษฐศาสตร์ไปก่อน
ได้รับสอง
อ่า
แต่ว่าไม่ได้เลือกอันดับสอง
อ่า
ผมเนี่ยด้วยความนอนน้อยนอนไม่พอก็เอ่อ
อ่า นั่น
<laughs> ก็เลยเวลาแบบส่งไปสมัครอะไรอย่างเงี้ยครับส่งไปซ้ำแต่ว่าเกณฑ์เนี่ยเกณฑ์คะแนนอะไรอย่างเงี้ยผมไปสอบมาแล้วผ่านเรียบร้อยแล้ว
อ่า ครับ
แต่ว่าส่งไปสมัครซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่ผ่านเกณฑ์ที่จะไปสัมภาษณ์ครับใช่ก็เลย
อ่า
ฮ่า เสียดายเซ็งไปอยู่พักหนึ่งแล้วก็มาอีกคณะหนึ่งนิติศาสตร์ครับนิติศาสตร์เนี่ยผมเครียดมากเพราะว่าเขารับแค่สิบคน
เสียดาย อ่า อ่าฮะ
อ่า
รอบที่สองรับสิบคนแล้วเป็นรอบสุดท้ายด้วยผมก็เลยแบบเครียดมากช่วงนั้นครับไม่ กลัวที่กลัวแบบไม่มีมหาลัยเรียนอะไรเงี้ยใช่ก็เลยแบบไป
อืมอืม
เรียนพิเศษอะไรเงี้ยแล้วก็มา
อ่าฮะ
พอพอประกาศแล้วมันได้ชื่อเราตอนนั้นมันดีใจขนาดไหน
เข้า ครับดีใจมากเลยครับ
จริง
ตอนนั้นถ่ายรายการอยู่ยังไม่รู้ด้วยเขาอีเมลมาผมก็รู้สึกดีใจมากๆ
อ่า
ๆ
ตอนเราตัดสินใจเลือกคณะนิติศาสตร์เราคิดยังไงว่าเราไหวไหมต้องเรียนเกี่ยวกับกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าคิดว่า คิดไม่พูดไม่ไหวดีกว่าเดี๋ยว
อ่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยนักแสดงก็แปลกเหมือนกันที่แบบว่าไปเรียนด้านกฎหมายอะไรแบบนี้ค่ะไม่ได้มาเรียนการแสดงหรือว่าเบื้องหลังทำไมเราถึงตัดสินใจเรียนด้านนี้อะคะ
<laughs> คิดว่าน่าจะทำได้ ใช่ครับมีอ่ามันเป็นเขาเรียกหลักสูตรกฎหมายเขาเรียกอะไร อ่าเทคโนโลยีแล้วก็ธุรกิจอะไรประมาณเนี้ยใช่ก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจดีไม่อาจอาจจะไม่เป็นทนายอาจจะไปบริษัทเป็นทนายอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตอ่ะไม่รู้
อ่าอ่า อ่า ไปรู้ข้อกฎหมายในการเปิดธุรกิจหรืออะไรที่มันปกป้องตัวเองในอนาคตอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับผมคิดว่าอ่าสมมุติถ้าถ้าเป็นนักธุรกิจแล้วเรารู้กฎหมายอะไรเงี้ยมันมันเป็นสิ่งที่ได้เปรียบอะไรเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
ในอนาคตเนอะมันต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเราจะคิดจะวางแผนเรื่องนี้ไงบ้างคะ
ไปด้วยเออ
ครับก็ ก็ก็ก็ทำแบบที่เคยทำมาอะไรเงี้ยใช่ก็บริหารเวลาดีๆก็เวลาจะไปเรียนก็แจ้งคิวล่วงหน้าพี่พี่ผู้จัดการ
เออ
อืม
ไว้
อืมจริงๆคือนอกเหนือจากเราครอบครัวที่ดีใจเราติดแบบนิติศาสตร์แล้วแฟนคลับก็เหมือนเช่า แอลอี
โอ้ย
ดี แบบ congratulation เราเยอะมากค่ะ
ใช่ครับ ใช่รู้สึกดีใจมากๆครับขอบคุณที่ เห็น เรียกอะไรเห็นความสำคัญนะครับผม
อืมได้นับไหม แอล อี ดี กี่อันที่แฟนคลับเช่าไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีโอกาสได้ไปดูเก็บโปรเจกต์บ้างไหม
เออ
มีครับได้ไปดูที่ตึกแกรมมี่ครับแล้วได้ถ่ายมาด้วยครับใช่
อ่าเอาที่เดียว อ่าฮะ
อืม
ดีใจดีใจ
เก็บคุณเป็นคนตามเก็บโปรเจกต์ไหมตามเก็บโปรเจกต์แฟนๆไหม
ครับก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะพยายามไปครับวันนั้นไปตึกแกรมมี่ไปทำงานพอดีก็เลยแวะไปถ่าย
ค่ะ
อืมอืม
ได้ซื้อของขวัญให้ตัวเองไหมคะ กับการที่แบบว่าเราแบบสามารถทำได้
ยังครับยังไม่ซื้อให้ตัวเองเลยครับใช่
อย่างโฟ
เก็บตังค์ครับเก็บตังค์
ตั้งใจไหมคะ
ไม่เราอยากให้รางวัลตัวเองไหมโฟร์ทในการทำงานทั้งเออก็
เออเรียน
โอ้ย
ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเรียนอะไรเงี้ยในขณะที่เรา
ด้วย
หมายถึง
ไปเที่ยวก็ได้
อายุแค่นี้เองอะไรเงี้ย
หมายผมว่าแค่นี้ก็รางวัลสำหรับผมแล้วแค่แบบ
เออ
อ่า
มีคนมาชอบมีคนมารักอะไรอย่างเงี้ยครับก็รางวัลสำหรับผมแล้ว
คนรักเราเออ
รู้สึกเหมือนเราชอบการทำงานมากเลย
ชอบครับ
ด้วยวัยเท่านี้ทำไมถึงแบบชอบอยากทำงานมากๆขนาดนี้
รู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่แบบ มันมันมีความตื่นเต้นมันมีความอะดรีนาลีนหลั่งเวลาแบบมาเจอผู้คนเยอะๆมามาเจอแบบอะไรเยอะๆแล้วก็ต้องมาแบบทำในสิ่งที่เราไม่ไม่ไม่กล้าอะไรเงี้ยเช่นมาเต้นต่อหน้าคนเยอะๆอะไรเงี้ยครับ
เออ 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 อ่า ผู้คนเยอะๆเออ
ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบเออสนุกแล้วก็วงการบันเทิงเขาเรียกว่าอะไรงานเกี่ยวกับการแสดงการร้องเพลงอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ เพิ่งเพิ่งเจอว่าตัวเองชอบมากๆครับแล้วก็อยากอยากทำไปเรื่อยๆอยาก
แสดงว่ามีความสุข
ขอโอกาส ได้ผมได้ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ
มีความสุขทุกครั้งที่ได้แบบออกงานทำงานใช่ไหมคะ
เออ
ทุกครั้งนะครับ
แต่คุณทำงานหนักมากมันมีเป้าหมายอะไรในอนาคตที่อยากได้ไหม
เป้าหมายในอนาคตก็คือ
ได้อย่างนี้
อ่าเลี้ยงดูพ่อแม่เลยครับเป้าหมายสูงสุดผม
ตอนนี้เลย ตอนนี้จะเป็นอย่างนี้เลยโอเค
เราโอเคโอเคแหละโอเคเลยนะโอเคเลยนะ
โอเค
อ่ะโอเคนะโอเคครับ
โอเค ขอบคุณครับ